อ่าเอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราจะมารีวิว S H F Figuarts อ่า โชโกคิน Kamen Rider Black นะครับ หรือว่าตัว Black สองจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะ ก็เป็นรุ่นกล่อง iPhone เนาะ เพิ่งออกมาเลยตอนนี้ โอเคครับ อ่ะ เรามาดูที่ตัวกล่องก่อน ข้างหน้าก็จะเป็น อ่า รูปของ Black นะ เป็น Rider Black โอเค ด้านข้างก็จะเขียนว่า อ่า Masked Rider Black ข้างล่างกับข้างบนเป็นเขียนว่า S H Figuarts นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งก็เขียน Masked Rider Black เหมือนกัน ปุ๊บ อ่า ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมี อ่า ท่า Action Pose นิดหน่อยเนาะ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยนะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้แกะออกมาแล้วก็จะมีทั้งหมดสองถาดนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นถาดนี้ก็จะเป็นตัวของไรเดอร์นะ ถาดนี้จะเป็นมือแล้วก็เป็นเขาสำรองฮะ เอาไว้เผื่อมันหักหรือมันหายนะ เพราะเขามันเล็กมาก อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันครับ คือของมีไม่เยอะมากนะครับ มี เอ่อ เป็นตัว figure หนึ่งตัวนะครับ นี่ แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นเขาสำรองนะฮะ อ่า นี่ครับ เอ่อ เอาไว้สำรองไว้เผื่อมันหักนะ หักหรือหายอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอันเล็กๆบางๆนะฮะเนี่ย โอเค หลุดได้หายได้เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น อ่า part มือสำหรับเปลี่ยนหมดเลยเนาะ ก็จะมีมาทั้งหมดรวมตัวที่เป็น อ่า มือแบบกำหมัดที่มีติดกับตัวมาอยู่แล้วเนี่ย ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็จะเป็นทั้งหมดหกคู่นะครับ แล้วก็มี อ่า ทั้งมือซ้ายมือขวาเหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูแค่ข้างเดียวแล้วกันเนาะ เพื่อความเร็ว อ่ะ ตัวนี้เป็นแบบชูสองนิ้วขึ้นมา โอเคครับ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ อ่า มีทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันเลย อ่า ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ฮะ ก็จะเป็นมือแบบปล่อยตามสบาย นี่ฮะ ประมาณนี้ โอเค โอเค นี่ก็เป็นมือแบบตรงนะฮะ เอาไว้ใช้โพสท่านะฮะ เนี่ย นี่จะเป็นมือแบบนี้นะฮะ โอเค เป็นกลางมือออก โอเค แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ คล้ายๆกัน แต่อันนี้จะอ้ามือกว้างกว่า ก็มีทั้งซ้ายและขวาเหมือนกัน ก็ของที่มีมาให้ทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะ มีแค่นี้เลย น้อยมาก ไม่มีอะไรเลย <laughs> แต่ว่า อ่ะ เรามาดูที่ตัว figure กันดีกว่า ตัวที่ figure ตัวนี้ โอเค เขาทำมาใหม่เนาะ ก็คือจะมีส่วนผสมของยางด้วย ซึ่งมันน่ากลัวมากเลยฮะ มันเป็น อ่า ตัว ตัวมันเป็นหนึ่งสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ซึ่งมันตัวเล็กแล้ว แล้วก็ part ที่เป็นยางมันก็ บางด้วยแหละครับ เอ่อ เห็นในกลุ่มก็ขาดก็แตกกันเยอะเหมือนกัน ซึ่งพอมันเป็นยางมันก็ทำให้มันพังง่ายนะฮะ ก็เลยเออ เก็บรักษายากกันนิดนึง โอเคครับ มา เดี๋ยวเราต่อไปเรามาดูจุดขยับกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูจุดขยับกันเลยเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากหัวกันเลย อ่ะ หัว ก็ จะมีประมาณนี้ ตาสีแดงนะ สวยอยู่ แล้วก็หัว หัวจะเป็นดำแบบดำเงานะฮะ ส่วนตัวจะเป็นดำด้าน ก็สวยดีนะ อ่ะ ลองขยับดูครับ ก้มหน้า อ๋อ ก้มหน้าได้เยอะนะ ประมาณนี้เลย อุ๊ย นี่ฮะ ก้มหน้าได้เยอะเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็เงยหน้าครับ โอเค เงยหน้าสุดแล้วได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ คอก็จะเป็นสองชิ้น ก็จะแยกกับหัวได้เนาะ โอเคครับ อ่ะ การหันซ้ายครับ ตัวนี้ อ่ะ เนื่องจากมัน ตัวเนี้ย มันจะไม่มีเกาะที่คอสูงขึ้นมาเนาะ เป็นเหมือนปกเสื้อ มันก็เลยจะทำให้หมุน หมุนได้รอบเลย ถ้าเราจะหมุนนะ เนี่ย มันสามารถหมุนไปหมุนมาได้รอบเลย ต้องจัดคอให้สวยด้วย <laughs> โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้จะเอียง อ่ะ เอียงซ้าย เอียงขวาได้ นี่ฮะ เอียงได้เยอะครับ คอนี่หมุนได้อิสระ หมุนได้เยอะเลย เพราะว่ามันไม่มีตัวที่เป็น เกาะด้านบนมา ขัดเนาะ มาบังให้หมุนไม่ได้ โอเค อ่ะ มาดูที่ลำตัว ตัวครับ ก้มหน้า ก้ม ก้มตัวได้ประมาณนี้ โอเค อันนี้ อ่ะ อันนี้ปกติเนาะ ก้ม โอเค ก้มได้ประมาณนี้ฮะ ติดกับเข็มขัดแล้ว แล้วก็แอนตัวนี่ แอนตัวก็แอนได้ประมาณนี้ อ่า นี่ครับ แล้วก็มีเอียงตัว อ่า ไปด้านข้าง เอียงได้ครับ แล้วก็หมุน อ่า หมุนเยอะอยู่ หมุนประมาณนี้ อ่ะ ก็ได้เยอะนะ ถ้าหมุนเยอะกว่านี้มันก็จะไม่ค่อยสวยอะ แต่มันก็หมุนได้อยู่นะ มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะตัวนี้ รู้สึกจะหมุน หมุนได้ดีเลย อ่ะ โอเค คราวนี้มาดูที่แขนกันบ้างนะฮะ นี่ไฮไลท์เราเลย เกาะไหล่ อ่า จะเป็นดำเงา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยฮะ จะเป็นยางนะ โอเคครับ อ่ะ ตรงนี้นะจะเป็นยาง ซึ่งมันจะแปลก กว่าตัวก่อนๆที่ผ่านมาเนาะ ต้นแขนหมุนได้ อ่ะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นยาง ยางจะเคลื่อนไปด้วย อ่า โอเค กางแขนได้ประมาณเท่านี้เนาะ ไม่อยาก ไม่อยากจะล้างมันไปเยอะกว่านี้แล้วฮะ กลัวถ้าเราล้างมันไปเยอะกว่านี้ เดี๋ยวยางมันจะขาดเอา ยางมันยิ่งบางๆด้วยฮะ ขนาด เอาจริงๆของ Hot Toys นี่หนึ่งต่อหกนี่ก็แบบตั้งไว้นานยางมันยังปริได้เลย <laughs> อันนี้ หนึ่งต่อสิบสองตัวนิดเดียวเองฮะ ยางก็บางด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไง เมื่อกี้สังเกตเห็นข้างในนะ มันจะมีจอย แล้วก็จะมียางมัดอยู่ โอเค มันก็หมุนได้ โอเค หมุนได้ประมาณนี้ อันนี้หมุน หมุนได้รอบนะฮะ เพราะว่าตัวเดือยกับตัวยางเนี่ยมันติดกัน มันจะหมุน หมุนไปทั้งเดือย แล้วก็หมุนไปทั้งยางเลย มันก็เลยตัวนี้ก็เลยจะหมุนง่ายเนาะ แต่ว่าตอนหมุนมัน มันก็ต้อง อ่า ยางมันก็ต้องดึงหน่อยๆ ก็ต้องระวังฮะตัวนี้ แล้วก็ข้อศอกครับ ข้อศอกก็นี่งอได้เยอะอยู่นะ งอได้ ประมาณนี้เลย ชิดเลย โอเคครับ ปึ๊บ โอเค แต่ข้อ แล้วข้อมันบางด้วยนะ กลัวหักมากเลยฮะ โอเค แล้วก็มือ มือก็ปกติครับ เหมือน Figuarts ตัวอื่นๆ ก็คือ อ่ะ นี้ แล้วก็หมุนรอบตัว โอเคครับ แขนอีกข้างก็เหมือนกัน ปึ๊บ อ่ะ งอได้สุดๆแบบแบบนี้ อุ๊ย อืม กลัว กลัวเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ก็อาได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หมุนได้ ต้นแขนหมุนได้ ด้านบนหมุนได้ พยายามส่องดูอยู่นะ ขยับไปก็ดูไปกลัว กลัวยางมันแตก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ อ่า ตัวเอวนะ ท่อนล่างตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นยาง ยางทั้งชิ้นเลยที่ผมจับอยู่ เนี่ย ที่ต่อจากเข็มขัดมาเนี่ย ตัวนี้เป็นยาง ส่วนตัวนี้เป็นพลาสติก โอเค ก็ ยกขา อ่า ยกได้ประมาณนี้ โอเค อ่า แอนขาไปข้างหลัง อ่ะ ได้เยอะนะ อันนี้ได้เยอะ ได้เยอะมากเลย นะ ประมาณนี้ เอาแขนออก โอเค อ่า อันนี้ โอเค ยกขาไปด้านข้าง ได้ประมาณนี้ นะ ก็อันนี้ อันนี้เหมือนจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ก็ ก็ ก็กว้างอยู่นะ โอเค แล้วก็ต้นขา ต้นขา อ่า ต้นขาหมุนได้ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็หัวเข่า เรามาดูที่หัวเข่ากัน โอเค ก็งอได้เยอะนะ งอประมาณนี้เลย โอเคครับ แล้วก็ข้อเท้า อ่า มาดูที่ข้อเท้า ข้อเท้าก็มีหมุน ซ้ายขวาได้ โอเค ยืด อ่า ยืดได้ประมาณนี้ ดัดขึ้นได้ประมาณนี้ แล้วก็ดัดปลายเท้าได้ อ่าครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเอียง เอียงด้านข้างได้ ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ก็ จะประมาณนี้เนอะจุดขยับ สองข้างก็ โอเค คล้ายๆกันเนาะ กางได้ประมาณนี้ นี่ฮะ กางขาสุดได้ประมาณนี้ฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับจุดขยับเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดู เอ่อ Action Pose กันเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ
時を越えろ空をかけろこの星のため。君は見たか愛が真っ赤に燃えろ。
อ่าโอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับกับท่า Action Pose เอาจริงๆตัวนี้ก็โอเคนะ เอ่อ จัดท่าได้สนุกอยู่ ก็ ก็พอทำท่าได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันจะมาตรงที่ เอ่อ มีปัญหาตรงที่เรากลัว ตรงช่วงหัวไหล่มันที่มันเป็นยางอะ เรากลัวมัน ขาดหรือมันชำรุด เพราะว่ามันเป็นยางแล้วมันบางมากฮะ มันดูท่าทางจะชำรุดง่ายเนาะ มันจะแตกง่ายอะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเก็บได้อีกนานหรือเปล่านะ คือพอมันมาทำเป็นยางอย่างเงี้ย โอเค โอเคฮะ ถ้าถามเรื่องความสวยมันก็สวยนะ พอเราจัดท่ามันเหมือนมันซ่อนข้อต่ออย่างเงี้ย มันก็ทำให้ไม่เห็นข้อต่อ มันก็ทำให้ดูดีดูสวยนะ เอ่อ ความสวยอ่ะมันก็สวยครับ แต่ว่า ด้วยที่เราซื้อของมาเก็บ เราเก็บระยะ ระยะยาวอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าพอมันมาทำเป็นอย่างนี้ ซึ่งมัน บางแล้วมันมีโอกาสแตก แตกได้ง่าย บ้านเราร้อนด้วยอย่างเงี้ยฮะ มันก็ไม่รู้จะอยู่กับเราไปได้นานเท่าไหร่เนาะ ด้วยวัสดุของมันนะ ก็หวังว่ามันจะอยู่กับเราไป นานๆแล้วกัน หวังว่ามันคงจะไม่แตกแล้วกันนะ พอแตกมาก็ไม่รู้จะแก้มันยังไงเหมือนกันนะ แต่จัดท่าก็โอเคนะฮะ เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ไปกางแขนหรือไม่ไปยืดอะไรมันมากเนี่ย จุดอื่นๆ ส่วนอื่นๆของตัวมันก็โอเคหมดเลยนะ มีที่ตรงที่เป็นข้อศอกที่มัน ข้อต่อมันดูบางนะ ดูเหมือนมันจะหักง่าย ถ้าเราแบบ บิดมันหรืออะไรมันเยอะเกินไปนะ ถ้าเราไปแบบ งัดมันเกินไปเราไม่ ไม่ค่อยๆขยับอ่ะ มัน มันดูเหมือนมันจะหักง่ายมากเลย ส่วนที่เหลืออย่างอื่นมันก็โอเคหมดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ เรียบๆครับ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่เนาะ มีแต่มือให้เปลี่ยนไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ